มีเรื่องมาให้ลุ้นมีเรื่องมาให้เรานั้นคิดกันอีกแล้วหลังจากที่ตอนเช้ามีการประกาศออกมาว่าลาบูบูกำลังจะทำเป็น The Movie เลยทำให้ฝั่งอินเตอร์นั้นเขาฮือฮากันมากเลยว่าลิซ่าจะไป cast บทภาพยนตร์เรื่องนี้ไหมนะ หรือว่าลิซ่าจะมีความเกี่ยวพันอะไรกับ Labubu The Movie หรือเปล่า ล่าสุดนี้มีการคาดเดาใหม่ออกมานะครับ ก่อนหน้านั้นย้อนกลับไปมีหนึ่ง account ที่มาฟอลลิซ่าแล้วก็ทำให้อินเตอร์ลิลลี่นั้นเขาสงสัยว่าจู่ๆ Sony Music Public ฮ่องกงทำไมมาถึงกดฟอลลิซ่าทั้งที่ช่วงนี้ลิซ่ายังไม่ได้มีผลงาน หรือว่าการทำเพลงอะไรใหม่ๆออกมาเลย มีเพียงแค่ข่าวลือว่าน้องแอบซุ่มทำมินิอัลบั้มเท่านั้น พอวันนี้เกิดขึ้นมาแล้วกับ Labubu The Movie นะครับเขาก็เดากันว่า เฮ้ย หรือว่า Sony Music Public ฮ่องกงเขามากด ฟอล Lisa เพราะเหตุนี้ เพราะว่า Labubu นั้นจริงๆแล้วคนที่เป็นคนวาดคนที่เป็นพ่อของ Labubu จริงๆ เขาเป็นคนฮ่องกง มันเลยเอามาจับต้นชนปลายกันนะครับ Sony Music ฮ่องกงมากด ฟอล Lisa หรือว่าลิซ่าจะไปร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ของ Labubu The Movie เป็น ost เลยไหม หรือว่าจะเป็นเพลงประกอบดนตรีคลอคลอหรือว่าจะเอาเพลงในอัลบั้มของลิซ่าเข้าไปร่วมในการถ่ายทำด้วยแบบนั้นมันก็มีความเป็นไปได้ลิซ่าอาจจะไม่ได้เข้าไปแสดงจริงๆ แต่เพลงของลิซ่าอาจจะเข้าร่วมไปเป็นหนึ่งในส่วนของภาพยนตร์ หรือทางตัวภาพยนตร์นั้นอาจจะแต่งเพลงใหม่ขึ้นมาเลยไหมให้ลิซ่าร้องเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อเป็น ost ของ Labubu The Movie แบบนั้นมันก็มีความเป็นไปได้สูงเหมือนกัน เพราะว่าทาง Sony Music เขามากด follow Lisa เองกับ Account เลย ซึ่งเป็น Account Official ด้วยนะทุกคน ซึ่งตอนนี้ทางฝั่งอินเตอร์เขาก็เริ่มเบนเข็มมาฝั่งนี้แล้วนะครับ จากที่ตอนแรกเดาๆกันว่าลิซ่าอาจจะไป cast บทภาพยนตร์เป็นตัวละครหลักใน Labubu The Movie ล่าสุดเบนเข็มมาบอกว่าลิซ่าอาจจะมาร้องเพลงประกอบเลยไหม อาจจะเข้าทางกับลิซ่ามากขึ้น เพราะว่าน้องนั้นยังมีประสบการณ์ในการถ่ายทำภาพยนตร์ไม่ได้มากเท่าไหร่ แต่ถ้าหากเป็นจริงๆลิซ่าก็สามารถทำได้ แต่ฝั่งอินเตอร์บอกว่าการเดาว่าลิซ่าไปร้องเพลงประกอบเป็น ost ให้กับ Labubu The Movie อันนี้มีเปอร์เซ็นต์สูงมากยิ่งกว่าเพราะว่าลิซ่า perform ร้องเพลงเก๋เลิศจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้ว ยิ่ง Sony Music มากดฟอลอะไรแบบนี้อีก มันก็มีความเป็นไปได้สูงมากๆเลย ทุกคนคิดเห็นยังไงคิดว่าลิซ่าจะไปร้องเพลงประกอบ Labubu The Movie เลยไหมหลังจากที่มีการเดาๆการจับโยงกันระหว่าง Sony Music Public ฮ่องกงที่มากดฟอลลิซ่าหรือใครจะยังชั่งใจว่าลิซ่าไป cast บทเป็นตัวละครลับใน Labubu The Movie ก็มาคอมเมนต์มาเดากันได้นะครับ อันนี้เป็นแค่ที่ฝั่งอินเตอร์นั้นเขาพยายามเดาพยายามวิเคราะห์กันจากข่าวที่ถูกปล่อยออกมาแล้วก็หลักฐานต่างๆ นานาที่มีการมากด follow Lisa มากดไลค์หรือว่ามีการ interact กับ Account ของ Lisa ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี หรือว่าของ WeAreLloud ก็ตาม คลิปนี้เรามาอัปเดตสั้นๆ ชวนคุยชวนเมาท์มอย เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ